ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest นั่นเองนะ วันนี้ก็มาอยู่กับ ID ใหม่ของผมเป็น ID ที่มีชื่อว่า RPGnn X2 นั่นเองนะครับ ก็สำหรับ ID นี้เนี่ยผมได้มาในราคา 60 บาทนะ ต้องบอกได้เลยว่าเป็น ID ราคา 60 บาทที่อนาคตค่อนข้างไปได้ไกลมากๆ คือผมขี้เกียจมาทำการรี ID นะครับผมเพื่อหาตัวละครที่ผมอยากได้ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆนะ เพราะมันใช้เวลานานผมก็เลยไปทำการเลือกซื้อมาจะง่ายที่สุดนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมมาดู ID ใหม่ของผมนะครับในราคา 60 บาทที่ผมมองว่าอนาคตเนี่ยไปได้ค่อนข้างไกลนะเพราะมีตัวละครครบทั้ง 2 ฝั่งเลยนั่นเองนะครับส่วน ID หลักในเซิร์ฟเวอร์ 12 ของผมเนี่ยก็ยังคงเก็บเอาไว้อยู่นะครับยังไม่ได้ขายไปไหนนะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นนะครับก็จะเข้าไปแค่รับ quest เอ้ยไม่ใช่สิรับเพชรตอนที่ทางกิจกรรม PVP นะครับผมมันแจกมา 200 เพชรตอนประมาณ 2 ทุ่มแล้วก็ออกเกมเท่านั้นนะก็เดี๋ยวเรามาดู ID นี้กันนะครับที่ผมซื้อมาในราคา 60 บาทว่ามันมีอะไรบ้างนะครับและทำไมผมถึงบอกว่าเป็น ID ที่มีอนาคตไกลนั่นเอง เราก็มาดูตัวละครที่ผมได้มากันก่อนเลยกันนะครับผมก็สำหรับตัวละครเนี่ยก็จะมีตัวละครจากตู้ตัวดำที่ตอนนี้เนี่ยลงตู้ตัวแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอดีตตัวจากตู้ตัวดำนั่นเองนะก็จะมีตัวละครอย่างโบลอสนั่นเองนะครับและอีกหนึ่งตัวละครเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างคิงซึ่ง 2 ตัวละครนี่เนี่ยผมมองว่ามันสามารถแบก ID ผมได้ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งฮีโร่แล้วก็ทั้งฝั่งปีศาจมันช่วยผมเนี่ยสามารถทำการเคลียร์คอนเทนต์ในโหมดฮีโร่ X ปีศาจได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะหรือไม่ก็จะเป็นในศึกดวลนะครับที่มันจะแบ่งเป็น 2 ฝั่ง ผมถึงได้บอกว่าทีมนี้ที่ผมซื้อมาในราคา 60 บาทเนี่ยมันมีอนาคตที่ไปได้ไกลนั่นเองนะก็โบลอสจะเป็นตัว damage เดียวที่ต้องบอกได้เลยว่าในต้นเกมเนี่ยถ้าเราปั้นดีๆก็แรงที่สุดในเกมอย่างแน่นอนนะแล้วก็จะมีไอ้ราชาใต้ดินแจกฟรีนะครับที่ช่วยมาทำการ combo ส่วนคิงเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันว่าเป็นตัวละคร damage ต้นเกมที่ผมมองว่าดีพอๆกับกาโร่นะแต่ว่าก็จะอาจจะไม่ได้สุดเท่าพวกกาโร่หรือว่าโกเกสึนะครับแต่ก็เป็นตัวละครที่ดีมากๆ สามารถเอามาเล่น PVP ได้ดีนะเพราะมันทำการบล็อกพลังงานแล้วก็โจมตีทะลุโล่แต่ก็จะมีตัวละคร damage เสริมด้วยนั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวละครอย่างโกลเด้นบอลนะแต่ว่าเขายังไม่ได้ปั้นแต่ว่าผมคิดว่าผมก็จะมาทำการปั้นเจ้าตัวละครโกลเด้นบอลเนี่ยใส่เอาไว้ในทีมด้วยนะเป็นหนึ่งตัวละคร bug ดีๆในเกมนี่เองนะครับเป็นตัวละครสีดาวที่โกงมากๆส่วนสิ่งที่ขาดไปใน ID นี้เท่าที่ผมเห็นนะครับก็น่าจะเป็นตัวละคร core ดีๆนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตัวละครสีดาวที่จำเป็นเนี่ยก็มีครบแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Golden Ball Beast King นี่ก็มาครบแล้วนะแต่ว่าตัวละคร core ยังไม่มีนะครับตอนนี้ใช้เป็น core เจ้าตัวละครอย่างด็อกเตอร์จีนัทอยู่นั่นเองนะในอนาคตถ้าเปิดได้เจ้าตัวละครบาคุซันมาทีมของผมก็จะ perfect มากๆเลยนั่นเองนะครับแถมยังมีตัวละครอย่างโกเลบาสในการเอามาช่วย buff damage อีกด้วยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าผมจะจัดทีมออกมาเป็นประมาณไหนนะ เริ่มจากทีมฝั่งปีศาจแล้วค่อยไปทีมฝั่งฮีโร่แล้วก็ทีมรวม PVP กันดีกว่านะครับว่าผมจะจัดมาประมาณไหน เรามาดูกันที่ทีมปีศาจกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับทีมปีศาจใน ID นี้เนี่ยมีเลือกจัดมากมายหลาย combo เลยนะ แต่ว่า combo ที่ผมจะนำมาเล่นเนี่ยน่าจะเป็น combo กัดก่อนนั่นเองนะครับผมกัดก่อนแล้วก็มีตัวละครโบลอสเป็นตัวละครในการเอามาปิด damage นั่นเองนะตัวแรกที่จะเป็น damage ที่ผมจะปั้นเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างโกลิบาสนั่นเองนะครับสามารถแปะสถานะกัดก่อนใส่ฝั่งตรงข้ามได้ แล้วก็มีการ buff พลังโจมตีตามสถานะกัดก่อนที่ฝั่งตรงข้ามติดมา ส่วนตัวที่จะเอามา combo เนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างโจเซ่นั่นเองนะครับตัวนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะเอามาเล่น combo กัดก่อนได้ดีมาก ส่วนตัวละครสายต่อสู้ที่ผมจะเลือกใช้ในทีมปีศาจก็จะเป็นตัวละครอย่างผู้ส่งสารทะเลลึกแล้วกันนะก็ถ้าผมจัดทีมอย่างนี้เนี่ยมันจะ combo ได้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากๆเลยนั่นเองนะครับตัวที่ผมใช้ออก skill เนี่ยก็น่าจะมีหลักๆอยู่ก็คือโกลิบาสกับโบลอสแล้วก็โจเซ่นั่นเองนะครับส่วนตัวละครอย่างผู้ส่งสารทะเลลึกที่ผมใส่เข้ามาเนี่ยก็เพราะว่ามันสามารถมา combo กับทีมนี้ได้ดีมากๆนะคือมันจะสามารถมา combo กับเจ้าตัวละครโกลิบาสได้โดยที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องออก skill เลยนั่นเองนะครับเพราะ passive ของเจ้าตัวละครผู้ส่งสารทะเลลึกเนี่ยมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามที่ติดสถานะกัดก่อนเนี่ยพลังโจมตีลดลง 20% เลยนั่นเองนะและแน่นอนนะครับเรามีเจ้าตัวละครอย่างโกลิบาสอยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถทำให้เจ้าโกลิบาสเนี่ยแปะสถานะกัดก่อนใส่ฝั่งตรงข้ามได้แล้วก็จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาพร้อมกับทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยติดสถานะอ่อนแอพลังโจมตีลดลงรวมเป็นหนึ่งทีมที่ผมมองว่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับสำหรับทีมนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นทีมปีศาจที่ผมจะเอาไว้เล่นไม่ว่าจะเป็นในศึกดวลฝั่งปีศาจหรือไม่ก็ฮีโร่ X ปีศาจนะผมคิดว่าทีมนี้น่าจะไปได้ไกลเลยนั่นเองนะครับผมโดยการใช้เจ้าตัวละครอย่างจีนอตเอ้ยไม่ใช่จีนอตสิจีนัทเป็น core ก็สามารถเล่นได้ยาวๆนั่นเองนะครับส่วนในอนาคตถ้าผมโชคดีผมคิดว่าทีมนี้ก็น่าจะมีตัวละครอย่างกิโลกิโลมาเป็น core ก็น่าจะสมบูรณ์แบบมากกว่านี้เอาล่ะทีนี้เราก็ไปดูทางฝั่งทีมฮีโร่กันบ้างดีกว่านะครับก็สำหรับทีมฮีโร่นะครับผมแน่นอนนะครับตัวละคร the แบกของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างคิงนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละคร damage หลักที่ผมวางเอาไว้นะส่วนสายสีเหลืองนะครับก็แน่นอนนะครับโกลเด้นบอลอันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่จะได้ออก skill เป็นอันดับ 1 แล้วก็อันดับ 2 ในทีมฮีโร่ของผมนะส่วนสายต่อสู้เนี่ยผมก็จะให้เป็นมูเมงไรเดอร์แล้วกันนะครับเอามาเพื่อทำการ buff ความไวเจ้าตัวละครคิงอีกทีหนึ่งนะและก็ทำให้คิงเนี่ยติดกระหน่ำส่วนตัวละคร core เนี่ยมันไม่ค่อยมีเลือกใช้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้เป็นตัวละครอย่างเจนอตแล้วกันนะครับผมทีนี้ก็จะขาดอีก 2 ตำแหน่งนะครับผมก็เดี๋ยวผมเลือกดูก่อนแล้วกันว่ามีตัวไหนให้เลือกใช้บ้างนั่นเองนะครับก็อาจจะเอาตัวละครที่มีความสามารถในการ support เข้ามานะเอาเป็นสปริงมาสเตอร์ก็ได้นะครับถ้าฝั่งตรงข้ามติดสถานะบทที่ยืนเนี่ยเจ้าตัวละครตัวนี้ก็สามารถยืนแทงได้นานขึ้นนะเพราะมันสามารถรับ damage ได้น้อยลงนั่นเองและตัวสุดท้ายเนี่ยผมค่อนข้างคิดหนักเลยนะครับผมเพราะว่าตัวสุดท้ายผมก็ไม่รู้จะใส่เป็นตัวไหนเหมือนกันนะ อาจจะยังไม่ใส่ตัวสุดท้ายเอาไว้นะครับอาจจะเอาตัวที่ยังไม่ได้ปั้นเนี่ยมาใส่ไว้ก่อนนะเพราะทีมฮีโร่ของผมเนี่ยถ้าสมมติว่าผมเปิดได้เจ้าตัวละครบาคุซันมาเป็น core ผมจะจัดทีมได้ง่ายกว่านี้นะครับและเจ้าตัวละครคิงก็จะโหดมากยิ่งขึ้นอีกถ้าได้เจ้าตัวละครบาคุซันมาเป็น core นะเพราะ core บาคุซันผมมองว่าดีที่สุดในบรรดา core ในเกมที่เป็นตัวละครระดับ SR ตอนนี้แล้วนั่นเองนะก็สับทีมฮีโร่หน้าตาก็อาจจะเป็นประมาณนี้ไปก่อนนะครับส่วนตัวละครอย่างสปริงมาสเตอร์และก็สเน็กเนี่ยผมจะรอหาตัวละครดีๆมาใส่แทนนั่นเองนะทีนี้ก็มาดูกันที่ทีมรวมกันบ้างดีกว่านะครับผมว่าผมจะปั้นทีมรวมออกมาเป็นประมาณไหนนะสำหรับทีมรวมตอนนี้เนี่ยผมคิดอยู่ 2 แบบนะครับผมจะเล่นเป็นทีมกัดก่อนดีไหมนะครับก็คือใช้ตัวละครอย่างโกลิบาสนะครับผมและก็ตัวละครอย่างโจเซ่นะครับผมร่าง SSR นะในการเอามา combo กัดก่อนนั่นเองนะครับผมคิดว่าผมน่าจะลองใช้ทีมประมาณนี้ดูก่อนนะครับผมสำหรับใน PVP นะเพราะโบลอสใน PVP เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมมองว่าอาจจะยังไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่นะจะลองเล่นเป็นทีมกัดก่อนดูก่อนนั่นเองนะครับคิดว่าหน้าตาทีมก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะตัวละครที่จะได้ออก skill ก็จะมีคิงแน่ๆนะครับผมแล้วก็โกลิบาสนะส่วนตัวที่ 3 ก็อาจจะเป็นโจเซ่นั่นเองนะครับถ้าลูกไฟมันพอใช้นี่ก็จะเป็น ID ราคา 60 บาทที่ผมได้มานะครับผมเป็น ID เซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่ค่อนข้างมีตัวละครครบๆให้เราสามารถทำการผ่านคอนเทนต์ต่างๆได้ง่ายๆเลยนั่นเองนะขอแค่มีเวลาในการเข้ามาปั้นตัวละครเท่านั้นเองว่าไปแล้วเนี่ยก่อนจบคลิปแล้วก็มาทำการ PVP กันสักหน่อยแล้วกันนะครับก็สับทีม PVP ผมจะใช้เป็นชุดนี้ไปก่อนนั่นเองนะเพราะตัวละครที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้เนี่ยมันยังไม่ได้ปั้นแล้วก็ยังไม่ได้อัพดาวขึ้นมาเลยนั่นเองนะครับผมอย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องทำการอัพดาวขึ้นมาอย่างน้อย2ดาวเพื่อปลดล็อก skill passive ก่อนนั่นเองนะครับถึงจะนำมาเล่นได้นะก็ต้องใช้เวลาไปสักพักเลยนั่นเองนะครับกว่าจะทำได้ตามแผนที่ผมได้พูดเอาไว้ก็เดี๋ยวเรามาทำการท้าดวลดีกว่านะครับตอนนี้อันดับของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่299นะค่าพลังในทีมที่ผมจัดตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 57,000นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเราจะสู้ใครไหวหรือเปล่านะดูแล้วน่าจะสู้ยากพอสมควรเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวขอรีหาคนที่ ค่าพลังใกล้ๆเราสักหน่อยแล้วกันนะครับตอนนี้ผมก็ได้รีจนมาเจอคนที่ผมน่าจะพอสู้ได้แล้วนะครับจริงๆเนี่ยผมได้ทำการสู้เขาไปแล้วรอบหนึ่งนะจะเป็นคนที่ใช้ชื่อว่าบูมเทพซ่านั่นเองนะครับแต่ว่ารอบแรกเนี่ยผมลืมเปลี่ยนคอนะครับไปใช้เป็นคอของเจ้าตัวละครหน้ากากหวานนะลูกไฟเลยไม่มีใช้นั่นเองนะครับรอบนี้ผมเปลี่ยนมาใช้เป็นคอของดรจินัทแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะก็ตัวละครทีมเขาเนี่ยค่าพลังโดยรวมจะสูงกว่าทีมผมพอสมควรเลยนะครับก็มากกว่ากันประมาณ 30,000 ได้เลยนะส่วนถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่สู้กับคนที่ค่าพลัง 38,000 39,000เนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นบอทนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองท้าสู้กับเขาดูว่าทีมผมชุดนี้นะครับผมที่ยังไม่ได้ทำการปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนนะแล้วก็จะสู้กับทีมเขาได้ถึงไหนนั่นเองนะครับดูแล้วไม่น่าจะชนะนะครับแต่น่าจะสู้ได้สูสีนิดหนึ่งนะก็ท้าสู้ไปเลยเริ่มมาเนี่ยก็จะเป็นโซนิกฝั่งตรงข้ามได้เปิดก่อนนะครับผมก็ได้มีการสลับตำแหน่งนิดหนึ่งนะเพราะว่าโซนิกของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาเร็วมากก็เลยเอามูเมงไรเดอร์เนี่ยมาทำการรับ ulti ของโซนิกนะครับเพราะมูเมงไรเดอร์เนี่ยมันมี passive ในการติดไม่ย่อท้อได้มันจะไม่ตายนั่นเองนะและคิงผมการติดไป damage 23,000เอ้ยไม่ใช่23,000สิ 2,300 เท่านั้นนะครับผม และมูเมงไรเดอร์ก็ทำการ buff ให้เจ้าตัวละครราชาใต้ดินทำการปาดปาดปาดไป damage 5,700 นะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมเจ้าตัวละครราชาใต้ดินเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่มี damage ที่น่าจะแรงที่สุดใน ID ของผมตอนนี้แล้วนะ แต่หลังจากปั้นไปสักพักก็น่าจะไม่ค่อยมี damage แล้วนะครับ เพราะผมน่าจะทำการปั้นตัวอื่นให้แรงกว่า และตัวนี้ฝั่งตรงข้ามเขาใช้เป็นตัวละครหน้ากากหวานในการเป็น core นะครับ ก็เลยไม่มีลูกไฟใช้ถ้าทีมผมไม่ตาย แต่เมื่อกี้ที่ผมดันตายนะครับฝั่งตรงข้ามก็เลยมีลูกไฟใช้กลับมา แต่ว่าผมใช้เป็นของเจ้าตัวละครด็อกเตอร์จีนัทนะครับ ถึงแม้ว่าแถวหน้ามันจะตายไปเดี๋ยวมันก็จะทำการ summon ร่างโคลนขึ้นมานั่นเองนะ เข้า turn ที่ 2 นะครับโซนิกเขาก็ทำการ ulti มาต่อปาดไปที่ตัวละครมูเมงไรเดอร์ตายไปเลยนะคิงผม ulti ต่อใน turn ที่ 2 นะครับ damage 2,300ฝั่งตรงข้ามแถวหน้ายังไม่มีใครตาย และคิงฝั่งตรงข้ามได้สวนมาผมคิดว่าที่ผมจะหายหมดหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน ulti มา1,800นะครับเพราะว่าลูกไฟเขามีน้อยนะ damage ก็เลยเบาบนแล้วผมเข้าไปต่อยนะครับต่อยใส่อะตอมิกซามูไรฝั่งตรงข้ามหายไปบนแล้วเขาก็ต่อยสวนมาหน้ากากหวานก็สับสับมาและก็เข้า turn ที่ 3 ก็ถือว่าสู้ใช้ได้นะครับแต่ผมคิดว่าใน turn ที่ 3 น่าจะจบแล้วแหละ เพราะว่าเหลือตัวละครคิงเพียงแค่ตัวเดียวที่เป็น damage นะ แต่มาดูกันว่าคิงจะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่าคิง ulti ไป damage 2,200นะครับผมและก็น่าจะจบแน่ๆนะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเขายังไม่มีลูกไฟใช้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ถ้าเข้า turn ต่อไปเนี่ยแล้วเจ้าตัวละครคิงของผมสามารถทน damage จากเจ้าตัวละครโซนิกเขาได้ ก็น่าจะพอไหวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทนไหวไหมโซนิกเขาสับมาแล้วก็เรียบร้อยนะครับ คือถ้าสมมติว่าคิงผมทน damage โซนิกเขาได้น่าจะพอไหวอยู่นะ ก็ต้องไปทำการปั้นคิงเพิ่มให้แรงกว่านี้นะครับ แล้วก็ลุ้นจากการสุ่มกระเช้า ผมจะได้เจ้าตัวละครอย่างวาคุซันมาเป็น core อย่างที่หวังหรือเปล่า เอาเป็นว่าสำหรับคลิปในการมารีวิว ID ราคา 60 บาทที่อนาคตไกลของผมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ